อีสานสยองภูมิใจเสนอ เรื่องเล่า หลอนๆ ให้เสียงเล่าโดย สยองบันเทิงฮาชาแนล
ใครที่ชอบฟังเรื่องหลอนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ เช่นเกี่ยวกับรถมือสอง อันนี้ ผมจะบอกว่ารถมือสองไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคันนะครับ ผมขอยกเรื่องราวที่มีคนประสบพบเจอกับคนที่ใช้รถมือสองบางคนเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีอยู่ 3 เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องสั้นๆที่ผมยกมาเล่าในคลิปเดียว วันนี้ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ รถออฟฟิศ เรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งที่ซื้อรถออฟฟิศต่อมาจากบริษัทเคยนำมาจอดที่บ้าน โดยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อมีคนทักเสมอว่า มีคนอยู่บนรถทั้งๆที่จอดไว้บริเวณหน้าบ้าน และไม่เคยมีใครได้ขึ้นไปนั่งนอนเพื่อเฝ้ารถยนต์ตามที่มีคนทัก จนกระทั่งเรื่องราวแปลกๆได้เกิดขึ้นเมื่อทุกคืนเจ้าของรถยนต์ จะเห็นว่าไฟในรถเปิดเอง แต่พอจะลงไปปิดไฟกลายเป็นว่าไฟในรถดับไปแล้ว เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 ครั้งจนครั้งล่าสุด เจ้าของรถจะลงไปปิด แต่เมื่อจะเปิดรถเห็นว่า มีคนนั่งอยู่ในรถด้วยความกลัวจึงรีบวิ่งเข้าบ้านเพราะคิดว่าเป็นโจร แต่เมื่อกลับมาดูอีกครั้ง พบเพียงความว่างเปล่า แต่แล้วเรื่องราวกลับสยองมากขึ้น เมื่อแม่ของเจ้าของรถตื่นขึ้นมาช่วงเช้ามืด เห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์ ก่อนจะเดินลงมา แล้วชี้นิ้วกลับเข้ามาในบ้านอย่าง โกรธแค้น จนกระทั่งหนุ่มคนนี้ถึงกับทนไม่ไหวต้องสืบประวัติของรถคันนี้จนรู้ว่า รถคันนี้เคยเจออุบัติเหตุรถชน จนมีคนตายโดยการตายลักษณะคือร่างกายขาดครึ่ง และก็เป็นที่มาของสิ่งที่เขา และคนรอบข้างเจอ แต่บทสรุปคือเจ้าของรถก็ไม่ได้เลิกใช้ แต่อธิษฐานในใจว่าต่างคนต่างอยู่เพราะว่ารถคันนี้ก็ไม่ใช่ของคนอีกแล้ว เรื่องที่2ขับรถทะลุมิติ เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโจ เกิดขึ้นราวปี 2537 ในจังหวัดอุบลราชธานี คุณโจ นั้นได้นั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อน แล้วขับรถกลับบ้าน พอขับรถไปที่หัวสะพานก็รู้สึกบูบหลับไป และรู้สึกตัวว่าตัวเองมาโผล่ที่ต้นโพ ซึ่งหลังต้นโพเป็นท้องนาที่ มีเงาดำๆของคนนอนเต็มไปหมด มีผู้หญิงเดินออกมาจากหลังต้นโพ ก็เลยถามว่าที่นี่ที่ไหนครับ ผู้หญิงคนนั้นถามกลับมาว่า คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่เข้ามาแล้วออกไปไม่ได้หรอก เมื่อเธอพูดจบก็เดินไปหลังรถ เมื่อคุณโจมองตามไปก็หายไป แล้วก็มีผู้ชายอีกคนเดินผ่านมา คุณโจถามแบบเดิม ผู้ชายคนดังกล่าวก็พูดแบบเดิมโดยบอกว่าที่นี่เข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ คุณโจเริ่มรู้สึกกลัว แต่ตอนนั้นแขวนหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นและสมเด็จโตรวม3องค์ พยายามขับรถยังไงก็วนมาที่เดิม ทั้งเมื่อมองออกไปก็เห็นกลุ่มชายหญิงแต่งตัวโบราณ คุณโจรับรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่สถานที่ปกติแน่นอน จึงตัดสินใจตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระคุ้มครองและขอให้ปลอดภัย จากนั้นสักพักจึงขับรถกลับมาได้อย่างปลอดภัย เรื่องที่3 รถมือสอง เป็นเรื่องเล่าจากคุณฝนเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม ได้ติดต่อซื้อรถมือสองจากเต็นท์รถ ก็ถูกใจรถคันหนึ่งจึงจองรถคันนั้น ในวันที่ไปรับรถ ตอนนั้นคุณฝนและแฟนไปด้วยกัน ระหว่างทางตัวคุณฝนเองก็ได้ติดดอกไม้เพื่อไหว้แม่ย่านางของรถ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาเบาๆว่า ทำอะไรกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าเหตุที่เกิดในตอนนั้นเป็นช่วงเวลากลางวัน แฟนคุณฝนและคุณฝนเองก็ต่างได้ยินกันทั้งคู่ แต่ก็คิดว่าหูฝาดไป แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผันตรงที่คนรอบข้างคุณฝนมักจะเห็นคนแก่นั่งอยู่ในรถเสมอ แม้ตอนนั้นจะเป็นการจอดรถทิ้งไว้เฉยๆก็ตาม ซึ่งตัวคุณฝนเองก็ไม่เคยได้พาญาติผู้ใหญ่ที่ไหนขึ้นรถคันนี้ด้วยเลย และมักจะได้ยินเสียงที่แทรกขึ้นมากับวิทยุอยู่เสมอ หรือไม่เมื่อเวลาคุณฝนขับรถก็จะมีเหมือนคนมาดึงผมเล่น สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจขายรถทิ้ง และไม่กล้าซื้อรถยนต์มือสองอีกเลย เรื่องราวหลอนของรถมือสองยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีต่อใน EP หน้า ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาด EP ต่อไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวหลอนๆอย่าลืมส่งมาให้ผมได้แชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ